สวัสดีครับ ช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมครับผมนี่คือช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับเดี๋ยวคลิปนี้ ไปไวๆเนาะครับไม่ต้องเสียเวลาแล้วครับก็บอกกันไปเลยนะครับผมพระองค์นี้นะครับผมเป็นพระสายจังหวัดสิงห์บุรีนะครับสิงห์บุรีนะครับ ครับแน่นอนครับองค์นี้เป็นพระชัยวัฒน์นะครับเรียกกันว่าพระชัยนะครับหรือเป็นพระชัยวัฒน์นะครับผม ปางประธานพรนะครับพระชัยวัฒน์ปางประธานพรใต้ฐานมีอุดผงครับนะครับใต้ฐานมีอุดผงนะครับผม พิมพ์นี้องค์เล็กจิ๋วนะครับผมของท่านหลวงพ่อจรัญแห่งวัดอัมพวันนะครับผมเดี๋ยวมันมีดราม่าอยู่นิดนึงนะครับมีดราม่าอยู่หน่อยนึงเดี๋ยวลองฟังดูนะครับว่าดราม่ายังไงนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่าก่อนอื่นผมบอกก่อนเลยว่าองค์เนี้ยพระไม่ได้ใช้เลยนะครับเก็บเก่ามาแล้วสวยมากแล้วองค์เล็กกระทัดรัดจิ๋วหลิวหญิงก็ใช้ได้เด็กก็ใช้ดี ผู้ชายที่ชอบพระจิ๋วจิ๋วไม่น่าพลาดครับนะครับพระจิ๋วจิ๋วแบบนี้นะครับ บางทีเขาเรียกว่าหล่นก็หายนะหายากนะหาไม่เจอนะครับพระองค์นี้นะครับรอกระดาษมาครับกระดาษกระดาษขาวๆนะครับแล้วลองเอาปากกามาขีดตามนะครับผมพระองค์นี้ มินะครับผมมีขนาดนะครับเดี๋ยวก็บอกตรงนี้ก่อนมีขนาดนะครับผม อ่าโดยถัวเฉลี่ย หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับถึง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะครับ และความสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับผมย้ำนะครับผม กว้างนะครับความกว้างนะครับอยู่ที่นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรนะครับความสูงหรือความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดหก หรือ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับผมบวกลบอย่างละหนึ่งมิลเนาะนะครับผม เป็นพระชัยวัฒน์เนื้อ บางคนบอกว่าเป็นเนื้อทองแดงบางคนบอกว่าเป็นเนื้อทองผสมแต่ตามรายงานเขาเรียกโลหะผสมนะครับตามรายงานนะครับเขาเรียกโลหะผสมนะครับผมเก็บเก่ามานานมากแต่สภาพไม่ได้แกะมาใช้เลยนะครับเก็บใส่ในถุงในซีลแบบโอ้โหเคอะเห็นไหมครับเคอะเลยอ่ะก็คือก็หยิบมาก็เออนึกขึ้นมาได้เออนี่องค์นี้เป็นของท่านหลวงพ่อจรัญทีนี้เมื่อกี้นี้ผมเพิ่งพูดอยู่หยกๆว่า มีดราม่ามีดราม่าอยู่หน่อยหนึ่งคืออย่างนี้ครับ พักพวกกันนะครับผมพักพวกกันที่ตอนเมื่อเมื่อหลายหลายสิบปีก่อนนะพูดง่ายๆนะครับผม อ่าก็ มาคุยมาคุยเรื่องพระกันก็เลยโชว์พระกันก็เลยโชว์องค์นี้ เขาบอกให้พระองค์อ๋อหลวงพ่อลีบอกไม่ใช่ พระองค์นี้เป็นของหลวงพ่อจรัญเพราะผมซื้อมาจากทางที่แบบ เจ้าของก็ยังบอกว่าเป็นของหลวงพ่อจรัญนะครับผมแต่เขาบอกไม่ใช่ นะครับดราม่าแล้วนะดราม่าแล้วก็คือ พระองค์เนี้ยเป็นของอาจารย์ลีหลวงพ่อลีแห่งวัดอโศการามนะครับผมนะครับ มีก้นอุดผงเขาบอก เออใช่ก้นอุดผงแต่ก้นอุดผงอุดผงเนี่ยของหลวงพ่อจรัญก็อุดผงอ่ะเออแล้วยังไงทีนี้ ก็กลายเป็นพระสองวัดอีกแล้วสินะครับพอเข้าเข้าไปดูในวิกิพีเดียหรือใน Google นะครับ สองที่สองทางทะเลาะกันอีกแล้วนะครับผมก็คือดูต่างกันเหมือนกันนะครับผมไม่มีการชี้จุดใดๆว่าเฮ้ยองค์นี้นะเป็นของอาจารย์ลีถ้าเป็นของหลวงพ่อลีแห่งวัดอโศการามนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อย จะมีราคาแพงกว่า นะครับนี่พูดถึงพุทธพาณิชย์ก่อนเนาะ นะครับจะมีราคาแพงกว่าของหลวงพ่อจรัญแห่งวัดอัมพวันซึ่งสร้างเมื่อปีประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดถึงสิบแปดเลยนะครับผมโดยดูโดยถัวเฉลี่ยประมาณนะตามรายงานเขียนไว้อย่างนั้นว่าหลวงพ่อเอามาแจกให้ นะครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดถึงสองพันห้าร้อยสิบแปด โดยโดยถัวเฉลี่ยโดยประมาณนะครับตามที่รายงานที่ไปอ่านมาบางรายงานบอกว่าหลวงพ่อเอามาแจกนะครับปลุกเสกแล้วบอกว่าแจกให้ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดถึงพศสองพันห้าร้อยสิบสี่แล้วก็ไม่มีอีกเลยแล้วก็หายเกลี้ยงนะครับผมต่างคนต่างก็หากันใหญ่นะครับผมเพราะอยากได้เพราะว่า อะไรก็ตามนะครับที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็อะไรก็ตามที่คนที่ศรัทธาในองค์ของหลวงพ่อจรัญ ก็อยากได้อะนะครับต่างคนต่างอยากได้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงด้วยนะเออเขาว่านะเพราะมันเล็กกระทัดรัดน่ารักไงเอาไปเลี่ยมสมัยก่อนก็ไปเลี่ยมทองเลี่ยมนาคนี่มันไม่แพงไงนะครับผมนะเอออ่ะทีนี้ ที่ดราม่าที่ว่าเนี่ย เขาก็โชว์ครับเขาก็โชว์หลักฐานเขาก็โชว์เดี๋ยวเขาก็หาข้อมูลมาให้ดูก็บอกว่าเนี่ยเป็นของหลวงพ่อลีเลยวัดอโศการามปี สองพันห้าร้อย ซึ่งถ้าเป็นของวัดอโศการาม โอ้ราคาแพงครับ สามสี่พัน สี่ห้าพัน ไปแล้วนะครับผมแต่ถ้าเป็นของหลวงพ่อจรัญก็ยังอยู่ที่หลักพันต้นๆคือ หนึ่งพัน ถึง สามพัน ไม่เกินนี้นะครับผมอ่ะ ผมได้มาเป็นของหลวงพ่อจรัญนะครับผมก็เอาไปเป็นของหลวงพ่อจรัญแล้วกันนะถ้าองค์นี้เป็นหลวงพ่อลีไปก็สบายไปเรื่องเก๊ตัดออกไปครับผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยนะครับผมจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายนะครับผมได้เงินแล้วจะได้เอาเงินไปใช้ได้ ท่านได้พระไปแล้วก็สามารถอาราธนาขึ้นคอหรือภาษาเซียนพระเรียกว่าไปต่อก็สุดแท้แต่นะครับพระดูง่ายครับนะครับผิวเดิมๆผิวแดงเลยอ่ะผมบอกให้เลยว่าผิวแดงๆเลยนะครับก้นอุดผงนะครับเดี๋ยวผมจะ ส่องให้ดูด้วยพระสวยมากไม่ได้ใช้เลย เนี่ยครับก้นอุดผงเห็นไหมครับ ส่องให้ดูก่อนเลย นี่ก้นอุดผงครับ มันก็มีส่วนนะที่อาจจะเป็นหลวงของของอาจารย์ลีได้นะนะครับแต่ว่าผมได้มาตอนนั้นอ่ะเป็นของ อ่าหลวงพ่อจรัญนะครับ นะครับเพราะว่าอุดผงเนี่ยผงเนี่ยผงเก่าแล้วเห็นไหมครับ ผงเก่าแล้วอ่ะผงเก่ามากแล้วอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโค้ดมาใกล้ๆเห็นไหมครับผงเก่าแล้ว น่าเก็บน่าใช้ครับเล็กกระทัดรัดมากผมบอกเลยว่าเล็กกระทัดรัดมาก แล้วองค์เนี้ยสวยแบบผิวเดิมๆไม่ได้ใช้นะครับเอาไปนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดราคาให้ในราคาของหลวงพ่อจรัญนะใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกสายหลวงพ่อจรัญอย่าพลาดครับผมว่าเดี๋ยวหายนะครับ นะครับหลวงพ่อจรัญแห่งวัดอัมพวันนะนะสมัยก่อนท่านดังมากนะ อืมนะครับเก่งทางด้านแคล้วคลาดแล้วก็เมตตาค้าขายสุดยอดเลยนะครับหนึ่งในสุดยอดเมตตาค้าขายด้วยนะครับผมนะครับเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์นี่หลวงพ่อจรัญนี่แหมนะ ไม่เป็นสองรองใครนะครับผมสวยไหมครับสภาพผิวแดงๆเลยนะครับผมนะครับผมเปิดให้ก่อนแล้วกันเนาะเอาไปครับ ในราคาหลวงพ่อจรัญแล้วกันนะแต่ว่า section สอง มีนะครับ ผมขออนุญาตขยับราคานะ section แรกเอาไปเบาๆก่อนเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท เนาะเอาไป หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อ ลูกค้าเก่านะครับขออนุญาตลด สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่บวกเพิ่มลดเพิ่มใดๆนะครับผม พระของหลวงพ่อจรัญนะครับองค์นี้แหมถ้าเป็นหลวงพ่อลี แพงครับองค์นี้เบาๆก็ต้องมี สามพัน สามพันห้าร้อย หรืออาจจะ สี่พัน ขึ้นไปนะครับผม คือซื้ออย่างเงี้ยผมบอกเลยนะซื้ออย่างเงี้ยนะครับหรือเก็บอย่างเงี้ยไม่เสียหลายเลยคือเป็นหลวงพ่ออะไรก็ได้ไง นะครับหลวงพ่อจรัญก็ได้นะครับเป็นของหลวงพ่อลีก็ได้วัดอโศการามก็ได้นะครับสมุทรปราการนะ นะครับที่ดังทำมาจากใบโพนะ นะครับผมแล้วก็เป็นหนึ่งใน ทั้งสองรูปอะจริงๆแล้วก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในพระกรรมฐานนะเนาะนะอาจจะเรียกว่า หลวงพ่อจรัญยุคปลายๆหน่อยนะครับผมนะครับเรียกว่าหนึ่งในกองทัพธรรมด้วยล่ะนะครับผมอืมนะ น่าเก็บมากครับโดยเฉพาะพระสวยๆอย่างนี้ใครชอบพระสวยๆนี่ไม่อย่าอย่าพลาดครับเดี๋ยวหายผิวเดิมๆผิวไม่ได้ใช้อ่ะอย่างที่ผมบอกครับผมเก็บไว้ในซองเลยอ่ะ ในซองพอแกะออกมาข้างในยังสวยเลยเห็นไหมครับข้างในยังสวยเลย ใต้ฐานต้องมีรอยตะไบนะอืม รอยตะไบแต่งอ่ะอืม สวยมากอืมนะใครเอาเอาได้เอานะครับผม section ต่อไปองค์นี้ขออนุญาต up นะครับเป็น สองพันห้าร้อย ตอนนี้ใครเอาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับรวมส่ง EMS หรือเคอรี่ให้ด่วนๆนะครับผมลูกค้าเก่ายังได้ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าพลาดครับเชื่อผมองค์นี้สวยมากๆองค์เล็กกระจิ๊ด นะครับผม อ่ะใครต้องการก็แคปหน้าจอนะครับผมแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม หมายความว่าเจตนาต้องการเช่าบูชาพร้อมเช่าพร้อมโอนก็ให้แคปหน้าจอแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปดครับผมเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะห้ามส่งผ้าอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่ายังทำไม่ได้โอเคเป็นเข้าใจใครต้องการรีบแคปหน้าจอเลยครับแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ครับผมนะครับ section ต่อไปองค์นี้นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับตอนนี้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย ใครเอาตอนนี้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย นะ section ต่อไปใครเอา สองพันห้าร้อย เพราะองค์นี้สวยมากสวยมากๆขอบอกเลยสวยมากๆเดี๋ยวขยายให้ดูนิดนึงก่อนเออการเต้นขยายให้ดูปุ๊บ สวยไหมครับสวยมากครับผมนะเอาได้ก็เอานะผิวโอ้โหผิวเดิมๆอ่ะ โอเคคลิปนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ